สวัสดีค่ะ ชาว Socialcam นะคะ วันนี้เสร็จงานแล้วค่ะ โอ้ยข่อยจะเหนื่อยแท้บอกก่อนเลยค่ะนะคะ ว่าวันนี้ค่ะเสร็จงานเสร็จแล้วนะคะ ก็มาเดินหาธนาคารค่ะคุณขา เพราะว่าจะต้องโอนตังค์นะคะ ให้กับชาวบ้านที่เราให้เขาไปแทนงานนะคะ และประเด็นคือแบบว่าต่างคนต่างมีต่างคนละธนาคารเลยนะคะ คนโอนก็อันนึงอันนี้ก็อันนึงนะคะ ก็ตอนนี้ค่ะไม่รู้จะไปที่ไหนแล้วนะคะ ที่จะสามารถมีได้ครบนะคะ ก็เลยค่ะ นั่งรถไฟฟ้าต่อมานะคะ มาอยู่ที่นี่เลยกับ Central World แน่นอนนะจ๊ะค่ะนะคะโคตรเหนื่อยอ่ะ ไม่ใช่อะไรนะ คือหิวข้าวด้วยทั้งวันยังไม่ได้กินข้าวเลยนะคะ เพราะว่าเอาตรงๆตื่นสาย แล้วก็แบบมาจากคอนโดใช่ปะคืออารมณ์ว่าคอนโดใหม่มาก ไม่มีอะไรเลยยกเว้นตู้เย็นโอเคว่า ไม่มีอุปกรณ์ให้ความร้อนอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าไมโครเวฟก็ยังไม่เอามาส่งนะคะ หรือกาต้มน้ำก็ไม่มีมาม่าก็กินไม่ได้ และตอนนี้ค่ะนะคะก็กำลังเดินมาหากสิกรไทย เดี๋ยวจะต้องถามเขาว่ากสิกรไทยอยู่ตรงไหน แล้วก็กรุงไทยอยู่ตรงไหน และกรุงเทพอยู่ตรงไหนนะคะ อยากได้สัตว์สามธนาคารนี้อยู่ใกล้ๆกันไอคีป่ะเอาละค่ะช่วงนี้โอ้ดีใจมาก เราได้อยู่นะคะ กับที่เรียกได้ว่าค่ะห้องแอร์แล้วโอ้ยนะคะ เย็นที่สุดใน 3 โลกนะจ๊ะที่สำคัญค่ะนะคะ ต้องขอบอกด้วยนะคะว่าน่าจะมีกับข้าวเอาหงอาหารให้เรากินนะคะ แต่ว่าราคานี่สิตายแล้วนะคะ จะมีตังกินไหมเนี่ย นะคะ เอาละค่ะ ที่สำคัญนะคะ อยากฝากบอกเพื่อนๆด้วย ใครมีงานส่งให้เราได้นะศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ก็ยังว่าง วันพรุ่งนี้ก็ยังว่าง ชาติหน้าก็ยังว่าง ชาตินี้ก็ยังว่างนะจ๊ะ โอเคว่าบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ